สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภพของมารนะคะ มารเป็นอะไรคะ มารก็คืออสูรกายนะคะ เป็นด้านมืดของจิตใจนะคะ เป็นสิ่งที่ยากเกินจะเยียวยา เป็นความมืดมิดดำสนิทนะคะ หาที่สุดมิได้เหมือนกับขอบจักรวาลของเรานี่เองนะคะ สิ่งที่พวกมารชอบนี่คือกินพลังงานความมืดนะคะ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ตัณหาราคะเนี่ย เป็นอาหารของพวกจิตมารเลยนะคะ ฉะนั้นการที่มารจะเอาสิ่งพวกนี้กิเลสทั้งหลายเนี่ยมาล่อให้คนเนี่ยติดอยู่ในสังสารวัฏเพื่อเขาจะได้กินจิตมารตัวนี้นะคะ เป็นอาหาร คือด้านมืดนะคะ ด้านที่ไม่มีแสงสว่างนั่นเอง เป็นอาหารของมาร แล้วการที่เขาจะมาหลอกล่อเนี่ย ผู้ที่มีจิตละเอียดมากนะคะ สัมผัสความเป็นทิพย์ก็ยิ่งถูกมารเนี่ยหลอกจับได้ง่ายนะคะ พวกติดฤทธิ์ติดเดชแล้วก็เหมือนกับว่าติดในความดีที่มารก็ชอบนะคะ ฉะนั้นในผู้ที่ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความเป็นอริยะแล้วก็จะมีเรื่องของพระโพธิสัตว์ พระปัจเจก แล้วก็พระพุทธเจ้า เลยขึ้นไปอีกก็คือผู้ที่ลาพุทธภูมิ จะบอกว่าช่วงที่รอยต่อระหว่างการจะลาพุทธภูมิเนี่ยค่ะ ยังต้องเจออุปสรรคของมารมาขวาง อุปมานะคะ เหมือนภพชั้นที่ 59 การที่จะขึ้นไปสู่ภพที่ 60 คือการลาพุทธภูมิ เป็นภพที่มีแต่แสงสว่าง สว่างไสว แต่สว่างได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องอาศัยแสงของผู้ใดนะคะ ในภพนั้นก็จะเปรียบเสมือนกับพลังงานหยินหยางนะคะ พลังงานแสงสว่างคือพลังงานด้านพุทธะ พลังงานความมืดก็คือพลังงานของฝั่งมาร ก็จะเป็นลักษณะสัญลักษณ์ของหยินหยางนะคะ ขาวดำแบบนั้น เพื่อรักษาสมดุลของโลกและจักรวาลนะคะ เป็นสถานที่แบบนั้น ถ้าด้านใดด้านหนึ่งมีกำลังมาก ก็จะทำให้เสียสมดุล แต่ด้านที่สว่างมากเกินก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎของธรรมชาติ ซึ่งจะต้องมีด้านขาวและด้านดำเปรียบเสมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นและตก ไม่งั้นชีวิตของสัตว์โลกในสังสารวัฏก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ แล้วคนที่จะเข้าสู่ความเป็นชั้น 60 นี่ก็คือลาพุทธภูมิ จะต้องผ่านภพมาร คือผู้ที่จะผ่านได้โดยที่มารไม่จับเลยอ่ะเป็นไปไม่ได้ จะต้องมีนิดหนึ่งนั่นแหละให้มารมันจับอยู่ แต่ถ้าเรารู้ทันปุ๊บเราหลุดเลยค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย การหลุดแบบนี้ ในผู้ที่ถูกมารซื้อวิญญาณนะคะ จะบอกว่าเบื้องหลังเบื้องลึกของคนที่โดนมารซื้อไปเนี่ย จะบอกว่า อดีตชาติเนี่ยเคยเป็นลูกหลานพญามารมาแล้วทั้งนั้น การที่จะหลุดจากความเป็นมารเนี่ยคือยากมาก การมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้หมดกรรมแล้วซึ่งความเป็นพวกมาร มีบุญแล้วก็เลยได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ว่าวิบากกรรมก็มาตัดรอนด้วยความคิดไม่ดี ทำไม่ดี หรือว่ากิเลสเข้าครอบงำ ก็ถูกมารดึงจิตเข้าไปอีก ก็ต้องกลับเข้าไปสู่ภพมารอีก อันนี้ในผู้ที่ไม่อยากกลับไปที่เดิมเนี่ย ให้ฝืนมาฝึกวิปัสสนาญาณ กำหนดรู้หนอพองหนอ โกรธหนอ ง่วงหนอนอนหนอ เกลียดหนอ รักหนอ ชอบหนอ ให้กำหนดรู้แล้วก็ละ แล้วเราก็จะหลุดจากมาร ความเป็นมารเนี่ยขอบอกว่าติดอยู่ยาวนานมากกว่าที่เหมือนกับที่พระเทวทัตอะค่ะ ตกลงไปในนรกเนี่ยว่ายาวนานกว่าจะได้ขึ้นมาแล้ว การติดอยู่ในภพพญามารเนี่ยยาวนานมาก พระพุทธเจ้าเกิดดับแล้วอะหลายล้าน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 พระองค์ยังไม่ได้หลุดเลยนะคะ ฉะนั้น ผู้ที่จะหลุดจากภพพญามารเนี่ยถือว่ายากมาก แต่ว่าก็มีโอกาสหลุดได้โดยการมีจิตสำนึกที่ดี รู้แล้วละ อันนี้ก็คือแนววิปัสสนาญาณนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เข้าถึงวิปัสสนาญาณหรือว่ามรรคแปด ทานศีลภาวนาจะเป็นผู้รอดจากจิตมารนะคะ ฉะนั้นให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง ใครไม่ต้องการเป็นมารให้ลุกขึ้นมาตื่นรู้ ตื่นรู้ในความมีวิชานะคะ วิชาอภิญญา อะไรพวกนี้ หรือว่าวิชาสาม ความที่ว่าติดความเป็นฤทธิ์ความเป็นอะไรเนี่ย มันจะเกิดให้มารเข้าครอบงำ ฉะนั้นการฝึกและมีครูบาอาจารย์ที่คอยชี้เนี่ย ให้ทำใจเบาๆ น้อมรับ แล้วก็พร้อมที่จะแก้ปัญหานะคะ อย่าไปดื้อ อย่าไปฝืน แล้วก็อย่าไปอวดเก่ง อย่าไปทำจิตแข็งๆ บอกอะไรแล้วก็ไม่ฟังดื้ออะไรเงี้ยนะคะ ก็จะติดอยู่ในภพมารอย่างยาวนาน ไม่มีใครสามารถช่วยได้นะคะ นอกจากเราเนี่ยจะน้อมใจเข้ามาฝึกแนววิปัสสนาญาณเท่านั้นนะคะ ถึงจะรอดได้ แล้วในมิติอีกมิติหนึ่งที่ซ้อน อย่าคิดว่าทุกมิติเนี่ยมันจะไม่มีมารนะคะ เทวดาสูงๆก็เป็นมารได้ ไม่ว่าจะเป็นชั้นพรหมคืออรูปฌานเนี่ยก็มีมาร แต่ว่าในชั้นเนวสัญญาหรือว่านิโรธเนี่ยไม่มีมาร ก็ขอบอกให้รู้เลยว่าชั้นพรหมเนี่ยยังมีมาร เทวดาที่มีฤทธิ์มากๆเนี่ยเป็นฝ่ายมารก็มี ฉะนั้นก็จะมีรูปแบบการหลอกที่เนียนมากๆ ฉะนั้นให้มีจิตระลึกว่าผู้ที่จะมาหาเราหรือว่าฝึกปฏิบัติทำไปแล้วเนี่ย เรามีอาการที่แบบว่ายึดติด หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าโกรธเกรี้ยวคลุ้มคลั่ง หรือว่า มีความที่ว่าฝึกไปแล้วอ่ะทำไมไม่เกิดความเยือกเย็นสงบ อันนี้ให้ตระหนักรู้แล้วว่าเราถูกมารเข้าครอบงำแล้ว ให้กลับมามีสติระลึกรู้นะคะ ถ้าเราฝึกไปแล้วจิตไม่สงบ ไม่เกิดความร่มเย็น ให้กลับมาถอยหลังแล้วก็ฝึกเบสิกใหม่นะคะ อยู่ที่ฐานกายกลับสู่ที่เดิม กลับสู่ฐานกายให้มากๆ ภาวนาแบบเบสิกเลย พองหนอยุบหนอเนี่ยจะช่วยได้นะคะ ให้กลับมาที่พื้นฐานให้แน่นๆก่อน อย่าได้เป็นเหยื่อของมารกันนะคะ แล้วพวกที่คิดว่าการไปรับวิชามารเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีก็จะบอกว่าพวกมารเนี่ยมันจะสอนวิชาอะไร 1. สอนวิชาที่ดึงพลังงานบุญคนอื่นได้ คือแบบโอ้โหกินพลังงานคนอื่นได้แบบฟรีๆ ฉันมีความสุขกับการกินพลังบุญของคนอื่น ก็จะคล้ายๆกับพวก คือกลายเป็นคนแต่ข้างในคือเป็นอสูรกายเหมือนพวกแดกคูล่าอะไรเงี้ย ดูดกินเลือดกินเนื้อคนอื่น คล้ายๆปอบไปแหละ ถ้าเกิดมีตาเห็นก็คือปอบเนี่ย ก็จะมากัดกินเนื้อกินเลือดเรา ซึ่งเป็นเลือดเนื้อกายทิพย์ของเราอะไรเงี้ย ให้เจ้าของธาตุขันธ์เนี่ยได้รับความปวดเมื่อย ปวดคอทุกข์ทรมาน อันนี้ก็เป็นเรื่องของพวกปอบนะคะ คือไปเรียนวิชามารมาแล้วก็มารกินบุญเงี้ย กินพลังงานก็คิดว่าดีเงี้ย แทนที่จะฝึกเพื่อเข้าถึงพลังงานต้นกำเนิดจุดกำเนิดเงี้ย เข้าถึงจิตพุทธะ แต่ไปนั่งกินพลังงานบุญชาวบ้านเขา ไปนั่งดูดพลังงานชาวบ้านเขา อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของความเบียดเบียน แต่เขาคิดไม่ได้ เพราะว่าถูกมารครอบงำ อันเนี้ยเป็นเรื่องของความโลภ อยากแข่งดี อยากเก่ง อยากมีฤทธิ์ เห็นใครเก่งก็อยากจะดึงพลังงานบุญ อยากดูดพลังงานคนอื่น ก็น้อมจิตน้อมใจอะไรเงี้ย หรือว่าการที่เข้าไปแทรกจิตแล้วก็บังคับเขาอ่ะ ให้มาทำบุญด้วย อยากได้อะไรก็เหมือนกับการสะกดจิตด้วย หรือว่าอยากได้กุมาร อยากได้ของวิเศษอะ พอเห็นก็ใช้กำลังในการดึงการแย่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องของความโลภเข้าตา พอทำมากๆเข้าก็จะเป็นพวกจิตมาร อันนี้ก็จะแย่ยิ่งกว่าเทวทัตอีกนะคะ ก็จะไปลักษณะของพวกภพพยามาร ก่อนจะไปภพพยามารตกนรกก่อนเปล่าไม่นะ ไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดได้เป็นภพพยามารแล้ว มันจะไปภพพยามารเลย แต่เทวทัตเนี่ยสำนึกผิดได้ เลยไม่ได้ไปภพพยามาร ตกอยู่ในนรกนะคะ พอหมดจากวิบากกรรมนรกแล้ว เขาจะได้ไปเป็นพระปัจเจกนะคะ เทวทัต ส่วน พญามารที่มาขวางพระพุทธเจ้า ก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพาน พญามารได้มาขอขมากรรม และอุทิศตนเพื่อพุทธศาสนา คือสำนึกผิดแล้วค่ะ พญามารองค์นี้ก็ไปบำเพ็ญเพียร แล้วก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หน้าในกัปที่มีพระพุทธเจ้า 10 พระองค์นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด และวิถีในการหลุดพ้นจากความเป็นพญามารนะคะ และขอให้ทุกคนตั้งมั่นอยู่ในความดี ไม่ได้ให้ไปหลงคิดว่าต้องมีฤทธิ์โดยการไปแย่งไปขโมย หรือว่าการทำของคุณไสยดึงจิตดึงใจให้ได้เป็นพวกพ้อง หรือว่าต้องการกำลัง หรือต้องการความมีฤทธิ์ทั้งหลาย หรือต้องการบริวารทั้งหลาย ไปกักดวงวิญญาณ เอามาทำลูกกอก กำหนดจิตผูกมันมาไว้ใช้งาน โดยไม่ต้องใช้คาถาบริกรรม พวกมีอภิญญาหรือว่าสมาธิสูงๆ ใช้วิธีนี้ก็เป็นพวกเดียวกับพวกพญามาร ซึ่งอัตภาพของเขาเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่เทวดา แต่เป็นอสุรกาย ครึ่งคนครึ่งสัตว์ ลักษณะก็คล้ายๆกับพวกนกมีหูหนูมีปีกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จบเรื่องของภพพญามารนะคะ